สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อครับ อีก คลิปหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ทีมงานของเฮาครับทีมงานของสายบรรทุกเฮานี่ล่ะ สิทำการติดวัดบูทครับเทอร์โบ ครับนี่อุปกรณ์เขาแถมมาครับ นี่ครับตัวนี้วัดบูทครับแล้วก็สายครับสายนี่ซื้อตั้งหากครับสาย สายน่าจะเม็ดประมาณห้าสิบบาทครับพี่น้อง แล้วก็มีสายแล้วก็มีอุปกรณ์ขายึด ครับ อันนี้ก็ทองเหลืองครับคันใส่ ครับอุปกรณ์มัน นานี่น่าจะเป็นไฟครับมีมันแถมมามีขาวมี น้ำเงินแล้วก็มีแดงครับผม พี่น้อง อันนี้เราก็จะมาติดวัดบูทใส่เทอร์โบครับ ใส่ช่วงนี้มันโควิดเนาะงานก็ ไม่ค่อยมีปานใดครับเตรียมใส่เตรียมใส่หน้าปัง นี่ครับ มันจะมีตัวนี้ครับอ๋อถอดตัวนี้ออกครับ ใส่วัดบูทเทอร์โบครับว่ามันขึ้นจากปอนเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งคลิปกัน ที่ตั้งครับผม ครับผมพี่น้องก็เกิดเกิดปัญหาแล้วครับคือตัวนี้มันบ่แถมมาครับ มันใส่หูนี่บ่ได้ครับ มันใหญ่โพด เฮาก็ต้องกึ่งออกครับ กึ่งออกเพื่อสิได้ใส่เข้านี้ได้ครับ เข้าในหูนี่ครับมันบ่มีแป้นครับเข้าเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะกึ่งออกแล้วก็ ใส่เข้าในหูนี่ครับ คันใส่ได้พอดีก็ก็คือโอเคครับผม เดี๋ยวผมกึ่งก่อนครับ เครื่องกึ่งสับปะรังเคผมครับ กึ่งออกให้มันหน่อยสิครับ เอากึ่งออกปุ๊บให้มันหน่อยมันก็จะชุบไม่ชุบใส่ได้พอดีครับ ออกบ้างครับ เอาถึงในซ้ำนึงนะครับพี่น้องเอาไปลองมันครับ ตามได้บ่ โอเคพี่น้องได้ครับมันเดี๋ยวถึงไปปานาเราอีกจะมาครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่าเสร็จแล้วครับพี่น้อง เอาวัดเบิ่งครับว่ามันเขาได้บ่ดูครับ เราต้องใส่สายรัดอยู่แล้วล่ะครับ ต้องบ่ต้องดึงออกหลายครับดึงออกพอดีใส่ อ่ะโอเคพี่น้องใช้ได้แล้วครับ โอเค ใส่ ใช่ครับ แต่ว่าที่สำคัญเราต้องถึงบามันจักหน่อยครับเพื่อการมันหลุดออกครับ เราต้องเฮ็ดเป็นข้างใน เฮ็ดข้างใน ให้มันใหญ่ ให้มันน้อยครับข้างนอกให้มันใหญ่ มันจะเป็นบาร์ครับ โอเคครับพี่น้องได้แล้วครับนี่ครับมันจะเป็นบาร์นะครับเฮ็ดบาร์ไว้ครับ เฮ็ดบาร์เพื่อสิล็อกได้ล็อกสายยางไว้ครับมันสิบ่หลุดอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันวิธีการติดตั้งครับผม เราก็มาใส่ เทียน สายรัดไอ้เข้ากันนั่นนะครับห้าสิบครับเฮ็ดพันเดียวครับ กัน กลับมันหัวครับเอาเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยน อันนี้ตัวห้องเกงครับนี่ครับมันมาคันใส่นี่ครับ คันใส่มันเป็นมือพอดีครับพี่น้อง นี่นี่ครับสายมันครับ ตัวนี้เราก็ต้อง ลดไฟกันมาครับไม่ได้เขาได้ ลดไฟเราก็สายรัดได้ครับ โอเคครับ เบิ่งการติดตั้งครับพี่ พี่น้องตัวนี้ผมก็ หายังบ่ได้ผมก็ใส่สามทางครับ สามทางครับอ่ะสามทางต่อมานี่ครับ บ่รู้ว่ามันสิใส่ได้ โดนปานใดครับลองเบิ่งครับ สายปวด มันก็ต่อย่องย่องลงมาครับ ใส่สายรัดรัดเอาครับ รัดขึ้นมาครับ รัดมาตามสายไฟครับ ครับ การติดตั้ง เฮ็ดเองครับ <laughs> เฮ็ดไปมั่วๆไปซื่อครับขึ้นเสยครับ แต่ว่ามันวัดบูทมันต้องใส่ บูทสามสิบครับ ตัวนี้ผมใส่มาบูทหกสิบมันก็ รอบบูท บูทมันขึ้น ขึ้นหน่อยครับ มันต้องเอาบูท สามสิบมาใส่ใหม่ครับพี่น้อง อ่าครับ นี่การไล่สายไฟ เรียบร้อยแล้วครับกลับไปเบิ่งกันที่ตั้งข้างข้างบนครับกับร่องเครื่องครับผม อ่าเสร็จแล้วครับพี่น้อง อันนี้วัดบูทครับ แต่ว่าสิได้ซื้อใหม่มาใส่อยู่ครับบูทมันสูงโพดครับ บูทหกสิบ เขาต้องใส่ประมาณจัก สามสิบพอดีครับเดี๋ยวผมใส่เป็นแนวทางสักก่อนครับเดี๋ยววัดบูทเดี๋ยวผมจะใส่ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ นะลองชมเบิ่งครับว่า มันสิขึ้นบ่เนาะอ่า เริ่มเดินคันเร่งพี่น้อง
เร่งไทย
ยัง
ก็ไปเร่งไทยเร่งแห้งแบบ เร่งไหม
อันนี้รอบปัญหาล่ะ อ๋อเร่งอีกเร่งอีก อ่าขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ครับแต่ว่าวัดบูทนี่มันต้องใส่บูทสามสิบครับอันนี้มันบูทใหญ่ครับบูทหกสิบ การเร่งเครื่องมันก็สิเร่งอยู่ประมาณ สองพัน รอบครับบูทนี่สิได้ขึ้นได้สิบครับ บูทของเทอร์โบ อ่าเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนใหม่อยู่ครับแต่ผมต้องสั่งใหม่ก่อนครับ อ่า มื้อนี้ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ อ่ากับทีมงานสายบรรทุกเฮา ครับผมมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ